ข่าวสั้นเทคโนโลยีประจำวันที่ 17 มีนาคม 2023 Microsoft เปิดตัวฟีเจอร์ Microsoft 365 โคไพลอต ฟีเจอร์ที่ฝังเอาปัญญาประดิษฐ์เข้าไปในซอฟต์แวร์ชุด Office ทั้งหมดได้แก่ Word Excel PowerPoint Outlook และ Teams โดย Microsoft แสดงความสามารถในโปรแกรมต่างๆ เช่น Excel สร้างตารางจากโครงสร้างที่กำหนด สร้างกราฟจากข้อมูลที่ต้องการ ให้ปัญญาประดิษฐ์ช่วยเขียนสูตรคำนวณค่าต่างๆ PowerPoint สร้าง Presentation จากเนื้อหาใน Word พร้อมใส่ภาพที่เกี่ยวข้อง ย่อการนำเสนอให้สั้นลง แก้ข้อมูลจากบุลเล็ตเป็นคอลัมน์ Outlook สรุปอีเมลทั้งหมดที่ยังไม่ได้อ่าน เขียนอีเมลตอบกลับถามประเด็นที่ต้องการ แก้ไขอีเมลให้สั้นลง ทีม สรุปเนื้อหาการประชุมหาข้อโต้แย้งกันในการประชุม สรุปข้อดีข้อเสียที่คุยกัน สรุปหัวข้อที่พูดคุยกันพร้อมหาสิ่งที่ต้องทำต่อไป ตอนนี้ Microsoft ยังทดสอบฟีเจอร์นี้กับลูกค้า 20 รายเท่านั้น และจะขยายให้ลูกค้ากลุ่มใหญ่ขึ้นใช้งานต่อไปภายหลังข่าว